การจดจ่อเพ่งรวม To have the one thought at the same ความคิดเดียวในเวลาเดียวกัน This power of concentration พลังของการจดจ่อเป็นสมาธินี้เป็นพลังที่สูงส่งอย่างที่สุด พลังของการจดจ่อเพ่งรวมอยู่กับหนึ่งความคิดของชุมนุมทำให้เราสามารถที่จะได้รับความสำเร็จในสิ่งใดก็ตามที่เราต้องการ Where there the power ในที่ซึ่งมีพลังของการเพ่งรวมเป็นสมาธิทุกพลังเองนั้นก็อยู่ที่นั่นด้วย एकाग्रता एक ही समय एक ही संकल्प यह एकाग्रता की शक्ति अति श्रेष्ठ है यह संगठन की एक संकल्प की एकाग्रता की शक्ति जो चाहे वह कर सकती है जहाँ एकाग्रता की शक्ति है वहाँ सर्व शक्तियाँ साथ है Shanti